เบิ่งในพี่น้อง ความบ่มักดี <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน วันนี้พายายมาเก็บของเก่าขายบ่ยาย ที่อื่นมีเยอะแยะบ่ลิ่นมาลิ่นในขี้ฝุ่นขี้เถ้าไผบ่ดังไผนี่ บ่อนซากไม้ประดักหักพังนี่ บ่อนอื่นมีก็บ่ลิ่น ใช้หมูเด้ผู้หมูผู้ ผู้หมู แว่นเขาเอามาเผาไผ่ถิ่มเรือแต่โค้งเล็กมันเนี่ยเอามาใส่ พูน หันหน้ามาดู หันหน้ามาดู บัดโตซื้อมาใส่ให้ดีๆฮักถิ่ม มิวกี้เป็นคนอันนี้เลยฮักถิ่มเวลามันพังเห็นเศษสามแล้วเก็บมาอยากใส่อีกใส่นี่นี่อ่ะ อ่ะใส่ปลาลุงเบิ่งดูอ่ะ หมดหน้ามุมเมาลิ้นงุ้มขี้เถ้า เพิ่น บ่อยู่บ่อนได้เพิ่นอยู่แล้วก็ให้เพิ่นลิ้นไปเดี๋ยวก็อาบน้ำให้บ่เป็นหยังหรอกพี่น้องนี่แต่ความเลอะมันก็เลอะอยู่แล้วนี่เนาะ ยายมุมเมาขี้เถ้ามองยายทิ่มซะลูกทิ่มทิ่ม ทิ่ม ทิ่มซะมาลิ้นอยู่ห่มม่วง ยายผมก็ตุงยุ่งอยู่วีให้แต่เศร้าผู้ วีผมก็วียากวีซามัดผมก็มัดยากมัดซาได้บ่ได้อยากให้มัด เนาะ เห็นหมูเห็นหมูมาลิ้นน้ำ นี่หมูมาลิ้นน้ำ เอาล้มนะลูกล้มนะ ก็เจ้าใหญ่แล้วก็เจ้าสามปีกว่าเกือบสี่ปีละ มิวกี้มิวกี้ก็อีก วันที่ห้ามื้ออื่นก็ครบรอบ หนึ่งปีสิบเดือนบ่ได้แม่นสองปีนะ พูนวันที่ห้าเอ้ยอย่าลิ้นมันสิบาดมือนี่นะ บ่ลิ้นวันที่ห้าพฤษภาครบ สองปีสองขวบ ตั๊กแตนตั๊กแตน ตั๊กแตนเคี้ยวใหญ่เลยพี่น้อง เอาคือบ่ชัดเนาะ มิวกี้เพิ่นย้านเพิ่นบ่กล้าจับตั๊กแตนลูก ตั๊กแตนเขียว ตั๊กแตนอันนี้แหละใหญ่กว่าหมู่ บ้านเอิ้นตั๊กแตนเขียว เออ ตัวแม่เลยเนาะใหญ่ๆตัวผู้มันสิตัวน้อยๆกว่านี้ นี่ตั๊กแตนใช่ตั๊กแตนจับเบิ่งดูอ่ะกล้าจับบ่จับเบิ่งดู ตั๊กแตนว่าดู ตั๊กแตน แตนว่าดูแตนคำเดียวกันเลยแตน หน้าผากไปตำไม้แล้วบนขาวๆนะ ไปตำไม้แล้วก็มันเป็นบาดเด้ มันเป็นบาดแล้วก็มันมันตกสะเก็ดออกแล้วก็เรือเป็นแป้วขาวๆนี่ในหน้าผากเห็นแต่ห้อยเหลี่ยมไม้ เออลูกเออเออตะกะแตนตะกะแตน ตะเอิกนี่ก็มีแต่ขี้เถ้าเลย พาไปล้างมือล้างหน้าแล้วแต่ว่า อันนี้บน เพิ่นจับเหนียวๆมันบ่ออก เขาบ่อาบน้ำพุ่นเนาะ เออบักกล้วยท่วงเข้าใจแท้ อือเห็นตาปิบๆใส่ปลาลุงนั่นน่ะสบายดีจ้านะไหม สบายดีจ้าปลาลุง สบายดีจ้าปลาลุง สบายสบายดีจ้าปลาลุงก่อน แขวจักเล่มนะอ้าปลาลุงเบิ่งเด้อ แขวป่งไว้แล้วพี่น้อง แขวโคกกระป่งแล้วแต่ว่ามันกำลังเริ่มโผล่ขึ้นมา ป่งเขาจนชุดทางในไปละ ป้าป้า เอิ้นพ่อพ่อดู พ่อพ่อ พ่อพ่อเสือกับเพื่อน ทีมกี่เท่าใครปอเห็นบ่พี่น้องคนเราปอ พ่อ พ่อ จะ พ่อ มือกับมุมกับเมา มันออกแต่ตัวกี่ฝุ่นล่างก็ได้ ตัวดำๆติดนี่มันคล้ายๆมันเป็นคราบเหนียวๆ คำโบล่างใช้ครีมอาบน้ำให้แมลงมันอาบน้ำเออตะกะแตน มุมแหงมิวกี้มุมแหง มอมแมม อาบน้ำไปลบหนึ่งตอนประมาณเก้าโมงสิบโมงเช้า อาบอีกเทื่อหนึ่งก็จักหน่อยค่ำๆเติบนี่แหละนี่ก็ค่ำเติบละ เออตะกะแตนค่ำเติบก็บ่แล้วดอกพี่น้อง มันค่ำรีกินข้าวแล้วก็อาบอีกเทื่อหนึ่ง งาม เออตะกะแตนน่ะนะ ฮะมันตกเลยเก็บเอาเก็บเอาไว้บ่กล้าเก็บอีกเด้ เอาคือถิ่มย่านบ่ สบายดี สบายดีเจ้า สบายดีเจ้า คุณตาคุณยาย คุณป้าคุณลุง ขี้คร้าน มิวกี้ฮ้อนบ่เฮ็ดสนใจเฮ็ดเดี๋ยวนี้ คำว่าจะกินพัดฮู้จักเด้พี่น้อง เราเห็นคนอื่นถือนมนี่เอ้ย เห็นถือกล่องนมเปรี้ยวนี่ บ่บอกกะทุจ้า ยกมือขึ้นสุดหัว ให้ทุจ้าเวลาบ่มีหยังกินนี่ขี้คร้านเดี๋ยวนี้ฮะ ฮัลโหล ไก่บ่ไก่ปลาลุงพังดู ไก่ ไก่ เว้าดู ไว้ไว้เว้าเป็นจักคำล่ะเว้าเป็นจักความแล้วให้ปลาลุงพังนี่อย่าอย่าเฮ็ดอย่าส่อง ไก่ไก่ไก่ อืม ถึงตามภาษาเด็กน้อยบ้านนอกของนา ผู้สะแพนเห็นหยังแหน่มึงดู อยู่เทิงเฮินพู้ อยู่เทิงก็ดื้ออยู่เทิงพี่น้องเอ้ย อยู่เทิงก็ออกมาข้างนอกซานค่ะบนสะแพน ล้างถ้วยค่ะ มาลิ้นน้ำทอกน้ำลิ้นอ้าอ้า โจมไปบนอื่นโจมไปลิ้นบนอื่นก็ จับไปมาจับไปมาจับปูใส่กระด้งค่ะที่พี่น้องเข้าใจบ่ อยู่เทิงก็ นั่นแหละ อยากลิ้นเครื่องปรุงมักพริกปลาแดกแล้วก็ไปลิ้นน้ำตักน้ำถอกถิ่มอ้าอ้า แล้วก็เอาโตจุ่มลงทางน้ำไปแช่น้ำ อยู่ข้างล่างก็ อยากลงแต่ตารางซานบ่อนที่ว่าน้ำล้างถ้วยล้างจานที่เราเทลงมานะอยากไปลิ้นน้ำสกปรกน้ำเสียที่เราล้างหันล้างนี่ลงมาจากเทิงเฮือนหั้นนะ จับปูใส่กระด้ง เวลานั่งกินข้าวแต่ละมื้อหา เสียงสวดสวดบ่ได้เสียงย้อนเลยนะเสียงฮ้องใส่เด็กน้อย บ่มีอีกว่าสินั่งในพาข้าวมาเหมาะแม่ฮื้อไปลิ้นน้ำอยู่ซานไปเอานั่นเอานี่ไปขนลงน้ำเบิด จับปูใส่กระด้งเลยช่วงนี้ เห็นบ่ช่วงนี้บ่ค่อยเห็นค่อยเฮ็ดคลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ เด็กน้อยวนพี่น้องเอ้ย ขนาดแบบว่าของกินที่แบบว่าเฮ็ดแล้วเลยเนาะเฮาแค่เอาใส่กระโตกมานั่งกินข้าวซื่อก็ยังแบบ เพื่อสิกินแล้วก็ไล่คุบเป็นสิบซาวลบ บ่จักอีหยังอีหยากองนองอยู่เข้าใจบ่พี่น้องบ่จัก นั่งกินข้าวได้คำหนึ่งสองคำกำลังเข้าปากจนได้แล่น แล่นไล่คุบมิวกี้ ข้าวของกระจัดกระจายจักยังเป็นหยังอื้อ กำลังอ้าปากว่าฮุบขี้ดินลุกขึ้นควันเข้าปากเบิดเว้ามากบ่มิวกี้ มาแม่ลูก เที่ยวแต่ตากแดดหามันบ่มีบ่อนลิ้นไปลิ้นทางใด นี่ก็มาขวัดดินเจือนมาใส่อันนี้เบิดบ่ได้เป็นรู ไปเบิ่งใกล้ๆเป็นโพรงเข้าไปเลิกๆนะคะถ้าคนผู้ใหญ่น้ำหนักหลายๆขึ้นไปยืนทางเทิงพอดีถล่มลงมา ใส่ ไล่คุบไล่จับปูใส่กระด้งกินข้าวไปนำกากินบ่แล้วจักเทื่อ จักอีหยังอีหยากระจำกระจายบ่จักไล่คุบลูก จับจับมาไปจับมาไปแหละ คือจับปูใส่กระด้งคือเขาเว้าหั่นล่ะ เนาะมิวกี้ อย่าว่าแต่เฮ็ดกินเลยขนาดนั่งกินข้าว แป๊บแป๊บหนึ่งก็พอแห้งเลยก็เชิญเลยสิไปแบบว่าเฮ็ดกิน โดยบ่มีผู้ใดแบบค่ะบ่มีพ่อเพิ่นยั่วลิ้นอยู่ เวลาพ่อเพิ่นไปข้างนอกนะสมมุติสิไปเฮ็ดกินแล้วก็พาให้มิวกี้ลิ้นอยู่นี่โอ้ยเป็นไปบ่ได้หรอก เออ เออเยี่ยมเยี่ยม อืม ตั๊กแตนเว้าดูเว้าเป็นนะบ่ กำลังหัดเว้า แขนแป้วแขนแป้วฉีดวัคซีนตอนวันคลอดเนี่ย ได้แขนแป้วเมื่อกี้อ้าวเอาไปที่มันยังเอามาให้แม่พี่ไว้ เอามาให้แม่พี่ มื้ออื่นนี่ก็สิบเดือนละ ขาดอีกสองเดือนก็สองปีแล้วบ่มิวกี้ ยังบ่จักหย่าจักเซาเลย คนดื้อเด้ ว่าอย่าอย่าแห้งเห็ด ดื้อเห็นเห็นบ่สิฮุบดินมาใส่เห็นบ่ ฮุบดินไปใส่ตั๊กแตนเห็นบ่ อย่าลูกอย่าอย่าเฮ็ด กับโก้ห้องเมื่อคืนนี่นะมิวกี้รับปะ กับโก้อยู่ในเฮือนข่อยนะตุ๊กแกนะมันมีตุ๊กแก บางมือมันก็ออกมาหน้าระเบียงแต่ว่าอยู่เทิงหลังคาผู้มันบ่ค่อยเห็นโตปานใดตัวใหญ่นะ ข่อยสั่งมีแต่ขี่ลงมากองอยู่ นานๆเห็นเพิ่นแต่เฮิงแล้วแหละตั้งแต่สองสามเดือนที่แล้วเห็นเพิ่นผ่านๆหน่อยหนึ่งอยู่เทิงหลังคาโค้งอยู่โค้งไม้หลังคาเฮือนพู้นน่ะ แต่ว่าตัวน้อยมันเห็นดุอยู่ให้จับมาให้มิวกี้เบิ่งเลยเลยแต่ก็บ่ได้ปล่อยนะพี่น้องแบบว่าเอาเฮาเอาผ้าเนาะผ้าแล้วก็จับหัวมันไว้อย่ามันคบเด้อย่ามันกัดเด้มาให้มิวกี้เบิ่งมิวกี้ย้านนะ โป๊บบ่กล้าเบิ่งดอกเพิ่นน่ะย้านกับโก้ เอามาเอามาเอาตั๊กแตนให้แม่มา ให้ตั๊กแตนเด้เอามาให้แม่ไว้ไว้ กับโก้ห้องเมื่อคืนนี่ค่ะมิวกี้รับแล้ว เป็นปีแล้วมันบ่ได้ห้องมันห้องตั้งแต่ช่วงยามฝนผู้ห้องดุได้ยามฝนบัดยามนี่มันบ่ได้ห้องเลยเฮาก็สิเห็นมาห้องอีกเมื่อคืนนี่ กับโก้กับโก้ ห้องบ่ได้หลายดอกห้อง สามสี่ เทื่อนี่ล่ะ อืมบ่ลิ้น เฮ้ยบ่สบายก็ เป็นไข้หวัดนี่ จะแม่นนานส่วงนานซื่นเนาะ กินยาอยู่ตลอดก็ยังแบบ ในปากในคอนี่จักเป็นแนวใดนะ ขมปากขมคอกินหยังก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง เอาง่ายๆก็คือสิเป็นโควิดนั่นแหละมั้ง กินต้มน้ำขิงอยู่ข้อยเดี๋ยวนี้แต่มันแปลกนะแบบว่าเฮาเฮาก็กินน้ำลงไปแต่มันก็คอแห้งคือเฮาบ่ได้กินน้ำดนนี่นะ คอแห้งแล้วก็อยากน้ำเย็น กินน้ำขิง กินน้ำต้มขิงแต่ว่าแบบ กินไปบ่ได้ดนมันก็คอแห้งอยากกินแต่น้ำเย็น มันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำขิงเด้อคอแห้งสงสัยมันเป็นอันนี้แหละ ข้อยว่ามันก็น่าจะเป็นโควิดนี่แหละอันนี้นะ แต่ว่าบ้านเราเอิ้นก็ไข้หวัดเนาะเพราะว่ามันก็เป็นแบบ ธรรมดาของมื้อเดียว ติดกันไวๆเป็นเบิดซุคนเลยในเรือน พ่อมิวกี้ไข้ ไข้แล้ว ไข้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยังยังเป็นแฮงอยู่ก็สิมีข้อยกับแม่พลอยไซนี่ล่ะ เด็กน้อยอันนี้ก็ไข้แน่เหลือเป็นเหลือแต่เป็นน้ำมูก เหลือแต่เป็นน้ำมูกใส่ เพราะอาการมันมาแรกๆสิมีไข้ก่อน ไข้แล้วก็ต่อมาก็เจ็บคอ ไข้ลงแล้วก็เจ็บคอแล้วก็สิเป็นน้ำมูก แล้วก็คันคอแล้วก็ไอหลังจากไข้ลงไปแล้ว มิวกี้ไปแล้ว โอ้ยไปแล้วสิไปลงขี้ฉีกอีกแล้วมาเบิ่งเบิ่ง เบิ่งหันมายิ้มเปื่อยๆนี่พญาลงขี้ฉีกเลยค่ะเบิ่ง ดื้อ โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปดื้อนะคะเบิ่งพญาค่ะ แผนการเพิ่นสูงได้เห็นบ่ยิ้มเปื่อยๆมีแผนการได้นั่นล่ะ กับเจ้าแล่นน้ำก้นแล้วก็หันหน้ามายิ้มเปื่อยๆ เด้สิมาเล่นขี้เถ้าอีกแล้วแม่ล้างมือล้างหยังให้ล่ะช่วยหน้าให้ล่ะฮะ โอเคพี่น้องเอ้ยดื้อแฮง พอคลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพระสุขทุกคนไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีทุกคน